สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ เบสลี่ Family เลยครับกับประจำวันที่ 12 เดือนมิถุนายนกับช่วงตลาดซื้อขายฟุตบอลเลกที่ 1 กับเบสลี่ Family เลยครับประเด็นข่าวสารแรกของวันนี้ครับเราขอยกมากันที่ 1 ใน 3 ทีมของน้องใหม่ของศึกไทยลีกกันหน่อยครับอย่างมาเล็กพลังกาญจน์ FC ครับเมื่อทางฝั่งของนายแพทย์ประวัติเลยครับประธานสโมสรของพลังกาญจน์ FC ออกมา confirm เลยครับว่าทีมนั้นครับได้คว้าตัวทางฝั่งของปราการหลังร่างยักษ์ที่มีชื่อว่าไรอัน ทาฟาซอลีเลยครับจากสโมสรวีคอมบันเดเล่ทีมในลีกของลีกวันของอังกฤษเข้ามาร่วมทีมอย่างเป็นทางการเลยครับโดยซึ่งสำหรับเซนเตอร์แบ็กชาวอังกฤษอิหร่านนั้นครับในวัย 33 ปีครับส่วนสูงอยู่ที่ 196 เซนติเมตรถูกทางฝั่งของวีคอมเลยครับปล่อยยืมตัวมาอยู่กับทางฝั่งของสโมสรรีแมน FC ทีมในลีกสูงสุดของฮ่องกงเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาลงเล่นให้กับทีมไปทั้งหมดครับรวมทุกรายการก็คือ 15 นัดยิงเป็น 1 ประตูก่อนที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ครับของทัพม้าเหล็กในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนี้แหละครับและซึ่งโดยสำหรับทางฝั่งของไรอัน ทานฟาซอรีนั้นครับหลักๆก็ค้าแข้งอยู่แต่ในอังกฤษกับสโมสรอย่างทางด้านเซาท์แฮมป์ตันสโมสรอย่างทางด้านซอสบริดจ์ยูไนเต็ดสโมสรอย่างทางด้านคอนคอร์ดเรนเจอร์สโมสรอย่างทางด้านคัมบริดจ์ซิตี้สโมสรอย่างทางด้านเฮาซิตี้และสโมสรอย่างทางด้านวีคอมเลยครับก่อนที่จะย้ายข้ามน้ำข้ามประเทศมาเลยครับมาอยู่กับทางฝั่งของรีแมนทีมแรกที่ออกจาก comfort zone จนกระทั่งมาอยู่กับพลังกาญจน์ FC ครับเป็นทีมนอกประเทศทีมที่ 2 แล้วแหละครับข่าวสารที่2ครับไปต่อที่ราชันโคขาวกันหน่อยครับการเสริมทัพไม่ค่อยจะมีการอัปเดตเลยครับแต่ข่าวปล่อยออกจากทีมมีมาต่อเรื่อยๆเลยครับเมื่อทางฝั่งของประกันหลังตัวเก่งได้ออกมาอำลาราชันโคขาวอย่างเป็นทางการครับหลังจบซีซั่น 2024 เลยครับ โดยทางฝั่งของวิกเตอร์คาโดโซนั้นครับได้ออกมาโพสต์อำลาลำพูน วอริเออร์หลังได้หมดสัญญากับทีมอย่างเป็นทางการครับโดยแข้งชาวบราซิลคนนี้ครับก็ได้ออกมาเขียนผ่าน Facebook ส่วนตัวเลยครับโดยมีใจความเลยครับว่าสวัสดีแฟนบอลลำพูนผมต้องขออำลาพวกคุณโดยการที่รู้ว่าผมยอมเสียสละชีวิตเพื่อพวกคุณในสนามขอบคุณสำหรับความเคารพและความรักที่พวกคุณมีให้ในฤดูกาลนี้มันเป็นฤดูกาลที่เข้มข้นแต่ก็เต็มไปด้วยความรู้สึกแห่งนาทีที่สำเร็จลุล่วงและก็รู้ว่าเราสร้างประวัติศาสตร์ขึ้นมาคุณจะอยู่ในใจผมตลอดไปขอบคุณพนักงานทุกคนของสโมสรขอพระเจ้าอวยพรคุณโดยสำหรับวิกเตอร์คาโดโซนั้นครับก็เพิ่งที่จะหมดสัญญากับทาง BG ไปเลยครับและในฤดูกาลที่ผ่านมาครับเจ้าตัวก็ถูกปล่อยยืมตัวมาอยู่กับทีมอย่างลำพูน วอริเออร์ก่อนที่จะมีส่วนครับช่วยทีมผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในศึกฟุตบอลรีโวคัพ 2024 เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรเลยครับจากนั้นครับเราไปต่อที่ทางฝั่งของตลาดซื้อขายของฟุตบอลไทยลีก2เลยครับอย่างลำดวนเพลิงครับหรือทางฝั่งของศรีสะเกษยูไนเต็ดครับออกมาประกาศว่าได้คว้าตัวทางฝั่งของจูดิวาน ฟอนดาซิวาเลยครับกองหน้าจากหนองปวบเชฟซีเข้ามาร่วมทีมอย่างเป็นทางการครับเพื่อทีมลุยศึกบอลรีโวไทยลีก2ในฤดูกาล 2025 อย่างเป็นทางการเลยครับ โดยทางฝั่งของแข้งชาวบราซิลนั้นครับในวัย 30 ปีครับเคยเล่นให้กับหลายสโมสรในประเทศบราซิลก่อนจะย้ายเข้ามาเล่นที่ประเทศไทยครั้งแรกกับขอนแก่น FC พัทยายูไนเต็ดลำปาง FC และหนองบัวพิช FC ครับในช่วงเลกที่ 2 เป็นทีมล่าสุดก่อนที่จะตัดสินใจครับมาร่วมเดินทางกับศรีสะเกษยูไนเต็ดในซีซั่นใหม่ที่จะมาถึงนี้แหละครับและสำหรับผลงานของจูดิวานซิวานั้นครับกับลำปาง FC ก่อนครับในช่วงเลกที่ 1 ยิงไปได้ 9 ประตูทำไป 3 แอสซิสต์จากการลงสนามไปทั้งหมด 18 เกมในทุกรายการ ส่วนเลกที่2ครับกับทางฝั่งของหนองบัวอะไรครับยิงไป 2 ประตูทำไป 1 แอสซิสต์จากการลงสนามเพียงแค่ 14 เกมในทุกรายการเท่านั้นแหละครับข่าวสารต่อไปครับไปต่อที่ทางฝั่งของประเด็นทีมชาติกันหน่อยครับโอ้โหถือว่าทำมารวดเร็วมากๆเลยครับเมื่อทางฝั่งของสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียครับหรือ AFC ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการเลยครับว่าห้ามใช้สนามหญ้าเทียมจัดการแข่งขันรายการสำคัญเลยครับโดยซึ่งล่าสุดเลยครับก็มีรายงานจากเพจของทางด้านอาเซียนฟุตบอลเลยครับได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าทางฝั่งของ AFC เตรียมยกเลิกใช้สนามหญ้าเทียมครับในการแข่งขันรายการใหญ่ภายใต้การดูแลของ AFC ตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2025 นี้เป็นต้นไปเลยครับซึ่งการยกเลิกการใช้สนามหญ้าเทียมครั้งนี้ครับก็จะมีผลบังคับเลยครับใช้กับการแข่งขันรายการหลักๆซึ่งก็จะเป็นแบ่งออกมาเป็นรายการแรกเลยครับก็คือรายการของทางด้าน AFC Asian Cup รอบคัดเลือกรายการที่2ครับก็คือ AFC Women Asian Cup รอบคัดเลือกรายการที่3ครับเป็นรายการ FIFA World Cup รอบคัดเลือกตั้งแต่รอบ2เป็นต้นไปรายการที่4ครับก็คือ Women Olympic ในรอบคัดเลือกรายการที่5ครับ AFC Champions League Elite และรายการที่6ครับก็คือ AFC Champions League Elite 2ซึ่งรายการสุดท้ายครับเป็นรายการของทางด้าน AFC Women Champions League นั่นเองนะครับซึ่งสำหรับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ครับก็เพื่ออะไรครับยกระดับมาตรฐานและคุณภาพของเกมฟุตบอลในทวีปเอเชียเลยครับข่าวสารต่อไปครับไปต่อที่ทางฝั่งของสโมสรบูรพายูไนเต็ดกันหน่อยครับเจ้าบุญทุ่มในศึกไทยลีก3เลยครับหรือชื่อเดิมก็คือบ้านบึงซิตี้เลยครับที่ก่อนหน้านี้ครับได้เปิดตัวทางฝั่งของเฉลิมศักดิ์อาคีหรือเจ้าแปดครับแข่งดีกรีทีมชาติไทยเข้าไปร่วมทัพจนสร้างความฮือฮาให้กับตลาดนักเตะในศึกไทยลีก3เลยเลยครับโดยซึ่งล่าสุดเลยครับทางฝั่งของบูรพายูไนเต็ดนั้นครับทีมในศึกฟุตบอลไทยลีก3ส่วนภาคตะวันออกครับได้จัดการคว้าตัวทางฝั่งของจักรพงศ์ผลมากเลยครับนักเตะความเร็วสูงเข้ามาเพื่อสร้างเกมรุกให้กับทีมอย่างเป็นทางการเลยครับโดยสับทางฝั่งของทางด้านเจ้าปาเป้นั้นครับหรือจักรพงศ์ผลมาศเลยครับอดีตนักเตะของสุโขทัย FC ครับมีทั้งความเร็วความแข็งแกร่งและความขยันก่อนจะได้รับความสนใจครับจากทัพบูรพาดึงเข้ามาเสริมในรุกเพิ่มอีกหนึ่งคนส่วนฤดูกาลที่ผ่านมาครับก็ลงเล่นให้กับสโมสรอย่างกองเรือรบนั่นเองนะครับซึ่งสำหรับทางฝั่งของบูรพายูไนเต็ดนั้นครับก็ตั้งเป้าหมายเลยครับที่จะคว้าตัวเลื่อนชั้นจากไทยลีก3ส่วนภาคตะวันออกครับขึ้นสู่ไทยลีก2ให้ได้ภายในปีเดียวด้วยกันเลยครับประเด็นปิดท้ายครับขอปิดท้ายที่ศึกไทยลีก3นี่เลยครับหลายช่องอาจจะไม่ค่อยได้มาฝากกันแต่ผมเอามาฝากทุกระดับอยู่แล้วเลยครับอย่างทางฝั่งของพยัคฆ์สาครเลยครับเป็นข่าวดีของแฟนบอลสมุทรสาครซิตี้เลยครับทีมในศึกไทยลีก3โซนตะวันตกเลยครับได้จัดการต่อสัญญากับรัชพลนาวันโนเลยครับแข้งคนสำคัญให้อยู่ช่วยทีมต่อไปอีก1ฤดูกาลเลยครับ โดยซึ่งสับทางฝั่งของรัชพล นาวันโนนั้นครับได้ย้ายเข้ามาร่วมทัพพยัคฆ์สาครตั้งแต่ปี 2023 และก็ได้กลายเป็นแกนหลักคนสำคัญครับที่ช่วยทัพให้คว้าแชมป์ไทยลีก 3 โซนตะวันตกและผ่านเข้าสู่รอบแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรกในฤดูกาลที่ผ่านมา รวมถึงมีความเป็นผู้นำเลยครับและเป็นที่เคารพของน้องๆนักกีฬาในทีมทุกคนอีกด้วยเลยครับและซึ่งโดยตรงนี้ครับด้วยฟอร์มที่ยอดเยี่ยมครับและความเป็นพี่ใหญ่ในทีมของรัชพล นาวันโนนะครับส่งผลให้กับทีมไว้วางใจครับและตัดสินใจครับขยายสัญญาเพื่อที่จะพาทีมนั้นครับประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่สโมสรสมุทรสาครซิตี้ได้วางเอาไว้ในฤดูกาลปีหน้าเลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ